เช็คได้ออนไลน์จะมีเครื่องเครื่องมือที่ตรวจสอบได้ว่ามันมีกระแสอะไรที่เป็น fake news อยู่เขาก็จะมาเดียวกัน คือการสื่อสารข้อมูลที่เป็นความจริง การเล่าสถานการณ์ของบ้านเมือง
ให้กับให้กับพวกเรานะครับต้องกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระสมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์ วิทยุและสื่อออนไลน์ กรรมการบริหารพระคุณเจ้า พระครูโกศลสิกขกิจ ประธานมูลนิธิหลวงปู่
ได้รับการคัดเลือกทุกท่านนะครับในนามตัวแทนของ ทุกท่านนะครับที่ได้รับการคัดเลือกเราก็จะมุ่งมั่นในการทำหน้าที่นะครับของ
รัฐบาลท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติค่ะ กล่าวแสดงความยินดีกับผู้รับโล่
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ มีความประพฤติอันเป็นที่น่ายกย่อง การดำเนินตัวแทนท่านรัฐมนตรี ว่าการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในทำเนียบรัฐบาลในฐานะทีมโฆษก ต้องทำงานใกล้ชิดกับสื่อมวล ขอทักทายอย่างเป็นกันเองแล้วกันค่ะ เพราะว่าดิฉัน ดิฉันดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากคณะผู้จัดงานให้มาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพหน้าที่ที่ต้องพึงปฏิบัติในยุคปัจจุบันนี้ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องกฎหมายอย่างมากมาย ท่านได้ทำมาจนนำมาสู่จุดที่คณะกรรมการได้คัดสรรให้ทุกๆท่านได้เป็นผู้คนรุ่นใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนท่านทำร่วมกับคนอีกจำนวนมากจะเป็นพลังพึงมีในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งได้รับทราบที่ที่เข้าใจหัวอกปัญหาของคนในพื้นที่มันมีความสำคัญเรื่องการพัฒนาและรักษาความสงบของบ้านเมืองนั่นคือในเรื่องของการแก้ปัญหาแชร์ให้เพื่อนในไลน์กลุ่มแล้วสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเอาสิ่งที่เราแชร์นั้น
เป็นนายกสมาคมสื่อวิทยุจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านคะ ได้วันนี้พอได้ฟังท่าน
ชนบทท้องถิ่น แม้กระทั่งผมจะไปขับเคลื่อนเรื่องไฟฟ้าประปาบาดาลกลุ่ม
เราลงไปสู่ชุมชน หลายที่มากนะครับยกตัวอย่างเช่นล่าสุดที่เราทำไปก็คือเราเข้าไปสอนเรื่องของความรู้ทางสุขภาพเนี่ย ตามสื่อต่างๆที่ท่านท่านลองพูดเลยครับเราจะเจอปัญหาที่สื่อเรื่องสุข
ให้เข้าใจเหมือนกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ภาพแล้วก็หนึ่งส่วนเนี่ยเราพยายามให้ความรู้ผ่านไปแล้วก็อย่างที่
ต่อการทำงานของวิทยุชุมชนค่ะ กลไกของสื่อหลักกับสื่อท้องถิ่นช่วยกันเผยแพร่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์อย่างเรื่องกฎหมายมันจะเกิดประโยชน์มากมายขนาดไหนคะ เราก็รู้กันดีอยู่ว่า วันนี้ธุรกรรมออนไลน์มิจฉาชีพเนี่ยหลอกลวงเงินจากบัญชีพี่น้องประชาชนหลายพันล้านต่อปี มีคดีอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นแสนคดี การที่กฎหมายออกมาบอกว่าถ้าใครรับจ้างเปิดบัญชีม้า รับจ้างเปิดซิมเถื่อน โทษจำคุก สองถึงห้า ปี และปรับอาจจะสูงสุดถึง สามแสน บาท แต่ถ้าสิ่งเหล่านี้ประชาชนชาวบ้านลุงป้าน้าอาตาดำๆของเราไม่ได้รับทราบ นอกจากเขาจะเป็นเหยื่อถูกมิจฉาชีพหลอกแล้ว เขาก็จะเป็นเหยื่อที่จะไปเป็นกลไกที่จะไปเอื้ออำนวยให้มิจฉาชีพมันไปโกงคนอื่นอีก แต่เขาจะไม่รู้เลยค่ะ ถ้าการสื่อสารการทำงานของสื่อมวลชนไม่ช่วยกันเผยแพร่ เพราะฉะนั้นท่านคือกลไกสำคัญ